หลังจากที่ท่านนบีผ่านไปสักระยะหนึ่งอายุของท่านได้สี่สิบท่านก็ชอบที่จะออกมาปลีกวิเวกเกิดขึ้นในที่แห่งนี้อย่างที่เรามากันก็คือถ้ำฮิรอของญะบัลนูรงั้นผมขออ่านตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับเขาบอกว่าญิบรีลลงมาในรูปแบบของมนุษย์ลงมาหาท่านนบีที่ถ้ำฮิรอแต่ท่านนบีมาที่นี่ไม่ได้ทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์แต่ท่านนบีมาคอลวะคอลวะหมายถึงการปลีกวิเวกออกมาอยู่กับตัวเองแต่ฟักกุดคิดถึงมัคลุกต่างๆคิดถึงสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างเพื่อที่จะเพิ่มอีหม่านเหมือนกับที่บรรดานักซูฟีเขาจะทำกันซาฮิดวะคุมูลคุมูลก็คือฝังตัวเองไม่เปิดเผยไม่ซูฮูดมาจากท่านนบีทั้งนั้นแหละตะซาวุฟท่านนบีก็เลยมาคอลวะที่นี่นบีไม่รู้ว่าใครที่มาหาท่านญิบรีลกล่าวกับท่านนบีว่าอิกเราะฟาจาบะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอานะบิกอริอินฉันอ่านไม่ได้ไออานะชักซุนอุมมียุนหมายถึงว่าฉันเป็นคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ญิบรีลก็มากอดท่านนบีไว้ นะแล้วค่อยๆกอดให้แน่นถ้าท่านนบียอมอ่านก็กอดให้แน่นอีกญิบรีลก็กล่าวต่อว่าอิกเราะอ่านสิมุฮัมมัดนบีก็กล่าวตอบเหมือนเดิมเลยว่าฉันอ่านไม่ออกฉันเขียนไม่ได้ก็ด้วยกับความรู้สึกกลัวแล้วตอนนั้นใครมาหาเราไม่รู้อยู่ดีมาบอกให้ฉันอ่านฉันอ่านแล้วอ่านอะไรอ่านยังไงนะอ่านก็ไม่เป็นญิบรีลก็กอดรัดอีกนะแน่นกว่าเดิมอีกเจ็บกว่าเดิมอีกแล้วกล่าวต่อว่าอิกเราะท่านนบีได้ยืนยันอีกว่าฉันอ่านไม่ได้จริงๆญิบรีลก็กอดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายกอดรัดแน่นๆซุมมะกอลญิบรีลอะลัยฮิสสลามอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก คอลักัลอินซานะมินอะลักอิกเราะวะร็อบบุกัลอักรัมอัลลซีอัลลัมบิลกะลัมอัลลัมัลอินซานะมาลัมยะอลัมวะบิฮาซายัตตริฮุลานานบีก็กล่าวที่ญิบรีลได้สอนนบีก็รีบกลับเลยนะหลังจากที่ท่านญิบรีลมาหาและได้ก่อนนบีรีบกลับไปยังบ้านอย่างด่วนเลยรีบลงเขาเลยเกิดความรู้สึกกลัวในหัวใจนะไม่เคยหนักอกอ่ะนะสิ่งซึ่งที่ท่านนบีพบเจอในถ้ำนะท่านนบีก็รีบเร่งไปหาภรรยาของท่านก็คือพระนางคอดีญะห์นะท่านนบีก็ไปหานบีก็ไปโดยสภาพที่ท่านรู้สึกมีความกลัวมากนบีกล่าวกับท่านหญิงคอดีญะห์ว่ากอดฉันหน่อยเมื่อท่านหญิงได้กอดนะความกลัวของท่านนบีก็เลยค่อยๆสยบลงสยบลง อันนั้นคือนะสิ่งซึ่งที่ท่านนบีพบเจอในครั้งแรกเกิดขึ้นในถ้ำฮิรอก็